ถ้าทุกคนลองกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์คนละ1ไลค์เท่านั้นนะครับภูเขาหรือว่า Minecraft แถวนี้จะกลายเป็นสายรุ้งหมดเลยทุกคนทุกคนลองกดไลค์ดูนะครับลองกดเลยกดไลค์ด่วนวู้ฮู้
ไหน เอาเลย
เอ้ยทุกคนนี่ไงทุกคนครับหูทุกคน
เสียงมัน
ที่นี่มันกลายเป็นสายรุ้งหมดแล้วเคียดูดิปะเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ไงเพื่อเป็นกำลังใจผมไงทุกคนอุ้ยเคียอันนี้เยอะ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 สวัสดีครับพวกเราแบฮัก
เยอะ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 
เซนครับ Official
เฮ้ยเพื่อนรักวันนี้ไปวันนี้เราจะไปเล่นในหมู่บ้านกันใช่ไหมเพื่อนรักไปแล้วเพื่อนรักตามมาวันนี้น่าฉันอยากกินปลาทั้งโกรสหัวใจอ่ะงงดิ
ว่า ได้ครับ แล้วเดี๋ยวปลาตะโกนรถหัวใจคืออะไรอ่ะ
มันจะเป็นปลาทั้งโกรสหัวใจมันจะหวานๆเดี๋ยวเพื่อนรัก
พลัก
เฮ้ยหมู่บ้านเรามันมีคนเคยสร้างอะไรบนนั้นด้วยเหรอเพื่อนรัก
พลักเราควรแปลกใจแต่ต้นไม้นี่นะพลัก
ไม่ปกติเพื่อนต้นไม้มันก็เป็นอย่างนี้เขาทาสีไม่ใช่เหรอเพื่อนรักเพื่อนรักมาดูก่อนข้างหน้าเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยเพื่อนรักเป็นบ้านยาวๆบ้านบันไดเพื่อนรักเห็นปะ
อ้าวเราพลัก มันคือบ้านอะไรพลัก
บ้านบันไดสูงเพื่อนรักแสดงว่าเราต้องเข้าทีละบ้านใช่ไหมเพื่อนรักอ๋อไปเพื่อนรักตามมาเราจะเข้าบ้านดินก่อนเลยเพื่อนรักเราจะขึ้นข้างบนกันเพราะฉะนั้นฉันขึ้นก่อน
มันสูงมันเอ้ยเป็นคนฟังพลัก
เฮ้ย หวัดดีหวัดดีหวัดดีครับอันนี้เป็นคนสร้างกระเป๋าวะ
เปิดแล้วปะ
อาจจะใช่เฮ้ยไปเปิดเขาทำไมไปเพื่อนรักขึ้นมาเพื่อนรักขึ้นมาเราจะขึ้นไปข้างบนกันไปเพื่อนรักขึ้นมาเพื่อนรักเฮ้ยเพื่อนรักมันมีปุ่มให้กดด้วยแหละเพื่อนรักมานี่ทางนี้
เขาบอกว่าห้ามกดอะพลัก
ใช่เหรอไม่มีบอกเลยอย่าโม้นี่กดเลยแล้วกันเชิบเพื่อนรักมาเร็วเพื่อนรักเฮ้ยเพื่อนรักที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหน
อุ้ย มันแคบมากรักที่คือดิน
หรอเอ้ยเพื่อนรักในนี้มีดาบกับเกาะดินเพื่อนรักดูนี่เดี๋ยวฉันจะใส่ดูนี่เพื่อนรักดูเห็นไหม
โอ้พลักนายโคตรเท่เลยพลัก
เฮ้ยฉันใส่แล้ว
โคตรเท่
ฉันมีควันด้วยเห็นปะนี่เห็นปะมีควันด้วย
เออโคตรจ้าเลยพลักฉันไม่เห็นควันนาย
ช่วย อะไรนายนูบไงนายกะเฮ้ยเพื่อนรักเฮ้ยนี่พ่อนายปะเนี่ยฉันหยอกฉันหยอกฉันหยอก
เอาไม่ใช่แล้วพลัก
ไม่ใช่เพื่อนพ่อเราอยู่ในนี้ได้ไงใช่เพื่อนรักเฮ้ยเพื่อนรักเฮ้ยเพื่อนรักมันคือดินเลเวล1 ไม่รู้เพื่อนรักเอางี้นี่แกเอานี่ไปแล้วคอย
ดินอ่ะ
cover ฉันนะเดี๋ยวฉันจะตีมันโอเคไหม
เอาเพลงอะไรพลัก
1 2 3จะมันคือบล็อกดินเลเวล1เพื่อนรักนี่
เอ้ยเอ้ย
เพื่อนรักมัน drop ไข่ดินมาเพื่อนรักไข่ดินไข่ดิน
เอ้ย ได้เลยพลักฉันยิงอยู่ฉันยิงอยู่พลักเอ้ย
โอเคสวยงามเพื่อนรักฉันตีเองมาดิ
เอ้ยไอ้ฉันยิงอยู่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 ฉันยิง
เฮ้ยยิงฉันเนี่ยเต็มกระบาลเลย
เธออยู่พลัก
เดี๋ยวเพื่อนรักตีมันเพื่อนรักมันคือดินเลเวล1เพื่อนรักมันคือดินกระจอกเพื่อนรักเฮ้ยเอาไข่มาเอาไข่มาเอาไข่มาอุ้ยไข่ดินเพื่อนรัก
ยิงกระจอกฉันตกใจเลยพลัก เฮ้ยใคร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 
เฮ้ยเพื่อนรักผู้ถูกขังเพื่อนรักมีคนถูกขังอยู่ข้างหน้าด้วยเห็นปะ
อุ้ยอุ้ยพลัก
เฮ้ยอะไรเนี่ยบอสดินเลเวล1เพื่อนรัก
ก็คงกระจอกเหมือนกันไปแหละ
แกอยู่นิ่งๆเดี๋ยวฉันจัดการเองโอเคไหม
ได้เลยพลักได้เลยพลัก
เฮ้ยบอกให้อยู่นิ่งๆตี
อ้าวติดพิษอ๋อ
นั่นแหละสมน้ำหน้าตีฉันอยู่นั่นแหละนี่มาดิบอสดินเลเวล1คิดว่าแกมันเท่เหรอฮะเจ้าบอสนี่
คิดว่าเฟี้ยวมากมั้งคิดว่าเฟี้ยวมากมั้ง
มาดิ มันคือเด็กถือบล็อกดินเพื่อรักนี่แน่นี่แน่มาดิตีพิษเจ็บมาดินี่นี่แน่
เอามาเลยเอามาเลยพลักแกมันมีชีวิตรอดฉันช่วยฉันช่วย
มาดิ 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 นี่เฮ้
เอ๊
ยแก
ช็อตให้ช็อต
โอเคสวยงามเพื่อรักฉันได้มาสวัสดีครับผู้ถูกขังเขาบอกว่าของที่ฉันมีน่าจะมีประโยชน์ต่อนายนะเขาว่างั้นอ่ะเพื่อรักไหน
เอาเหรอพลัก
อ๋อเพื่อนรักเขามีของให้เราแลกเพื่อนรักเดี๋ยวฉันแลกก่อนนะมีปุ่มให้เราแลกเพื่อไปด่านต่อไปมีเป็นอะไรไม่รู้ iron มีอะไรน่ะหวีขี้แล้วก็มีดาบเพื่อนรักตัวนี้เพื่อนรักก
เยี่ยว อย่าไปหรอ
ระทาขี้ อี เพื่อนรัก
สกปรกพลัก
เพื่อนรักมันคือกระทาขี้เพื่อนรักดูดิ
มันสกปรกมากเลยพลัก
โดนแล้วเป็นไงโดนแล้วเป็นไงอ่ะ
ติดสโลแล้วก็ติดบนหัวพลัก
อ๋อเหรอหน้ามืดเหรออีเพื่อนรักแกนี่เหม็นขี้เนี่ย
พลักฉันอยากกอดนายพลัก
เหรอไปเพื่อนรักเข้ามาด่านต่อไปเพื่อนรักอุ้ยไอ้ที่กินดิจากตัวแกไงเพื่อนรักดินเลเวล30ดูดิ
เยอะจัง
ดูหน้ามาดิเฮ้ยคิดว่าเก่าวะ นี่ เฮ้ยเพื่อนรัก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 ออกมาเพื่อนรักมาอุ้ยเพื่อนรักฉันโดนขี้ตัวเองเพื่อนรักแย่ เพื่อนรักดูเพื่อนรักดูนี่กระทาขี้กระทาขี้นี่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 
ช่วยพลัก
ตีมาอยู่ตีมาอยู่เพื่อนรักฟังเราตีมันตกไปข้างล่างก็ได้นี่หว่าข้างล่างเป็นลาวาเพื่อนรัก
พลักนี่
นี่แน่เรียบร้อยนี่ตกไปไอ้กระจอกไอ้บล็อก
ฉันไม่ได้บอก
ว่าไง
อยากจะกระทาขี้ฉันเหม็นว่าพลัก
ฉันก็เหม็นเหมือนกันเพื่อนรักเพื่อนรักแกเอานี่ไปนี่ฉันลืมเลยฉันได้ของมาเมื่อกี้แกเอากระทาดินไปฉันให้อันนี้กระทาไม่ใช่กระทาดินมันคือดาบเพชรดาบดินฉันได้ดาบมาเป็นดาบอะไรไม่รู้กับเป็นเหมือนเคียวอ่ะดูดิ
นี่มันฉันได้ป่ะพลัก
เคียวยักษ์ไงเฮ้ยเพื่อนรักไอ้บล็อกดินคนนี้มันใช้เคียวเหมือนกันเลยเพื่อนรักเอาป่ะ1 2 3เอาดิเอาดิเอาดิลงมาลงมา
มัน
เอาดิเอาดิลงมาลงมา เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวจะได้เสียงหมาหอน
เฮ้ยได้ยินเหมือนกันเอาดิมันหอนไอ้ตัวนี้มันหอนตัวนี้มันหอน
เสียงอะไรหมาเลย
บล็อกขี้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 นี่นี่บล็อกขี้บล็อกขี้นี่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 สวยงามเฮ้ยเพื่อนรักเพื่อนรัก
ฉันเห็นอะไรแบบ
เพื่อนรักแบ่งกันแบ่งกันเอาไปเอาไป
ได้พลัก
นี่เอาไปคนละนิดเพื่อนรักหมดแล้วเพื่อนรักไปเรากลับทางเดินแล้วไปบ้านต่อไปไหมเพื่อนรักบ้านบันไดโอเคตามมาตามมาต่อไปบ้านเหล็กมันเป็นบ้านเหล็กบันไดเพื่อนรักเราจะเจอกับอะไรกันนะเพื่อนรักเราขึ้นไปดูกันดีกว่า
แล้วอยากเจอคุณนะเพื่อนรักอยากเจอสาวสวยมวยอึ๋ม
เดี๋ยวก็มีเพื่อนรักฉันว่านะเข้ามาเพื่อนรักมาเร็วเข้ามาเร็วเพื่อนรักอุ้ย
พลัก
ที่นี่ที่ไหน
มันที่ไหน
เพื่อนรักมันนี่มีดาบ double door double ดาบดูดิดาบสองอัน
มีสองดาบ
ใช่แล้วเพื่อนรักแกเอานี่ไปฉันให้ของที่ฉันไม่ได้ใช้เอาไป
แกไม่ใช้มันเลยพลัก
ฉันไม่ได้ใช้ไงเพื่อนรัก Optimus Prime Transformer
พลัก
เฮ้ย
จ้า
เฮ้ยเพื่อนรักมันคือ Optimus Prime เพื่อนรักแกรู้จักไหม Optimus Prime อ่ะ
รู้จัก Transformer
นั่นแหละ Transformer ไง Optimus Prime ไงนี่ไงเฮ้ยมาดิ Optimus Prime
ถ้าแกไม่บอกฉันนึกว่าไอรอนแมน
เฮ้ยทุกคนรู้จัก Optimus Prime ไหมครับทุกคน Transformer หนังหุ่นยนต์หนังหุ่นยนต์เข้ามาสวยงามเพื่อนรักรักสำรวจที่นี่มีอะไรเปล่า
มันรกมากเลยพลัก
ที่ฉันรู้สึกว่ามันดูรุงรังจังเลยเพื่อนรักใช่มันเหมือนเป็นเหล็กอะเนาะอะไรเฮ้ยทำ Optimus Prime มาดิมาดิเรียบร้อยอ๋อเพื่อนรัก Optimus Prime มันคือหุ่นยนต์เหล็กไงอันนี้ที่นี่คือเหล็กเข้าใจปะ
กลับไปทำกลับไปขาย
ก็ดีก็ดีอุ้ยอุ้ยไม่มีอะไรเพื่อนรักไม่มีอะไรไม่มีอะไรอุ้ยฉันไม่ได้ถือ
ไม่อะไร
แบ่งกันนะนี่
คนเราต้องมีการ
ฉันแบ่งอย่างเท่าเทียมบอกเลยฉันแบ่งอย่างเท่าเทียม
เมื่อกี้จะหนึ่งมาสอง
มันมี4 เมตรคนละครึ่ง เดี๋ยวเพื่อนรักดูหน้ามาดิ
คุณ
ทุกคนครับทุกคนรู้ไหมครับว่าตัวเนี้ยมันชื่อว่าอะไรทุกคนลองคอมเมนต์นะครับบอสเหล็กเลเวล20ทุกคนเพื่อนรัก
เลยละกัน
ยิงหัวนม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 
ยิงหัวนม
ดีมันดีมัน เวลาฉันจะฆ่ามันเองฉันจะฆ่ามันเองมาดิเวลากระทาขี้กระทาขี้นี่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  oh shit never go again oh shit here we go again เวลามันโดนขี้มันโดนขี้เวลามันโดนขี้อยู่
เออ
เย่เย่ขี้ขี้ขี้นี่เอามันเอาเพื่อนรักเอามันเอาดิ
แย่แย่แย่ มันตีแรงมากเลยพลัก
เอาดิเพื่อนรักแก้วดาบพิษตีมันเดี๋ยวเอาเรียบร้อยตายเพื่อนรักอะไรน่ะเอามานี่เอามานี่เอาไปเอาไปเพื่อนรักเอามาเอามาฉัน
ไง
เอามาเร็วเอามาที่ขุดโอเคฉันว่าที่ขุดน่าต้องใช้อะไรแน่เลยอะไปเร็วเพื่อนรักซ้ายบนเนี่ยใครเนี่ยมนุษย์ทองเขาบอกว่า
อะไร ที่นี่เหล็ก
สวัสดีวัยรุ่นโจโจนี่ไงเพื่อนรักเราต้องเอาเหล็กก้อนเนี่ยเพื่อไปแลกปุ่มแล้วก็เพื่อไปด่านต่อไปเพื่อนรักเห็นปะ เพราะฉะนั้นเราต้องขุดใช่ไหมขุดเลยขุดเลยทั้งหมดกี่ก้อนนะ15ก้อนมาเพื่อนรัก
อ๋อ ได้ 15พลัก15พลัก
โอเคได้ขาดอีก2เม็ดโอเคครบแล้วเพื่อนรัก15เม็ด
สวยพลัก
ไปเร็วเพื่อนรักทิ้งไปเลยเพื่อนรักไปมนุษย์ทองสวัสดีครับ
เราไม่ขุดบล็อกเหล็กหรอพลัก
ไม่เอาปล่อยไว้งั้นอะไปเพื่อนรักด่านต่อไปชึบเอา
โคตรเจ๋งเลยพลักแม่งเปิดบาดานเดียว
อีกข้าง เปิดบานเดียวเพื่อนรักมาเร็วเพื่อนรักตัวนี้มีกองเดี๋ยวฉันดูก่อนนะโอ้ไม่มีไรไม่มีไรไม่มีไร
พลัก
<laughs> อาจจะได้นี่
โอเคโอเค
ฉันแบ่งอย่างเท่าเทียมจริงๆนะ
โอเคฉันเชื่อพลัก
เพื่อนรักดู
โคตรเท่เลยพลัก
บอสเหล็กแฮกเกอร์มันบอกเมื่อกี้เอายิงมัน
เฮ้เต็มกระบาลเต็มกระบาล
นี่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 พลังขี้พลังขี้
พลักเผื่อคนดูเขากิน
อ๋อโทษทีเพื่อนรักมันคืออ๋อคนดูครับมันคือช็อกโกแลตเพื่อนรักมันเลเวล99เลยเพื่อนรักเลเวลโหดมากตัวเนี้ยมาดิ
เต็มกระบาล
มาดิมาดิเพื่อนรักตีมันเพื่อนรักเอาดาบพิษตีมันดิดาบพิษอะดาบพิษอะอันไหนวะ
แสดงว่า
สักอันหนึ่งอะอันดาบดิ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 นตีพิษดาบดินดาบดินตีมันตีมัน
เจ้าเกาะเจ้าเกาะเจ้าเกาะ
ตีพิษมันตีพิษ ขี้เอ้ยไม่ใช่ช็อกโกแลตช็อกโกแลตนี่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 ช็อกโกแลตช็อกโกแลตมาดิวัยรุ่นวัยรุ่น
โอเค
<coughs> ว้าโอ้ยฉันเจ็บคอฉันโดนกัด
พลักระวังนะ
มาดิมาต่อยคอฉันมันตายแล้ว
เออ
โอ้ยอดไปเลยเพื่อนรักมีไหมเพื่อนรักต้องกลับแล้วกลับแล้วไปต่อไปไปบ้านเพชรไปบ้านเพชรบ้านเพชรต่อโถ่เอ้ยบนนี้โคตรกระจอกเลยเพื่อนรักเพื่อนรักฉันให้อ่ะไข่
พลัก พลัก พลักพลัก พลัก พลัก นี่มันไข่อู้
มันคือไข่ดินเพื่อนรักไปเร็วเพื่อนรักต่อไปมันคือ diamond แล้วก็สายลงเสนะเพื่อนรักใช่ไหมไปเพื่อนรักเราจะไปเพชรกันดีกว่าอะไร
เราอยากมีชุดเหมือนนายบางนายไม่ใช่ปะ
อ๋อเดี๋ยวนายก็ได้ชุดยังไงฉันว่านะฉันว่าด่านข้างหน้ามันต้องมีชุดให้เราใส่แน่นอนเพื่อนรัก
แล้วชุดเก่าให้เราแล้วนายก็จะชุดใหม่ไปสิละ
ใช่แล้วเอ้ยนายรู้ดีดิ
ฉันรู้สึกคุ้นๆเหมือนเหตุการณ์คุ้นๆเหมือนฉันเดินข้างเลย
ฮัลโหล อะไร เพื่อนรักที่นี่ที่ไหนที่นี่เป็นเพชรหมดเลยโอ้ไม่มีอะไรเพื่อนรักไม่มีอะไรเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
ไม่เป็นไรเอาไปเลยฉันให้เพื่อนรักกู
โอเค โอ้สวัสดีครับสุดเลย
มนุษย์เพชรมนุษย์เพชรเลเวลเท่าไหร่เพื่อนรัก
เขาสุดสุดเลยว่าพลักเฮ้ยไม่เอาแม่ตีนะพลักไปกลับบ้านดีกว่า
เลเวล5 เพื่อนรักลองตีมาดิลองตีเขา เพื่อนรักเพื่อนรักมาใส่เราแล้วเพื่อนรักตีมาเร็ว
พลัก เอ้ย
เฮ้ย
โอ้เห็น
เพื่อนรัก
นายเห็นกูสวยนายเห็นกูสวยไม่ได้นะพลัก
เขาเป็นผู้ชาย
ฮะ
เขาเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงเขาเป็นแถบเขาหลอกเราเพื่อนรักเราฆ่าเขาฆ่าเขา ตีมันตีมันตีมันเอาดิ
ฉันจะ
เอาดิ
รักพัน
เอาดิ เพื่อนรักถ้าเราฆ่าเขาเราได้เพชร3เม็ด5เม็ดเลยนะเว้ยเอาดินี่เฮ้ยฉันได้วะ <laughs> easy เพื่อนรักไหนมีด่านต่อไปไหมข้างหน้ามีไหมดูกันเพื่อนรักทางตันไปกระโดดกระโดดโดดกระโดด
กระโดดพลักกระโดดพลักกระโดดพลัก
ชุบ ชุบชุบชุบในกล่องนี้มีอะไรเพื่อนรักฉันได้ชุดใหม่แล้วโอเค
ฉันว่าพลักนายจะชุดถอยฉันเลย
ใช่นายต้องได้ชุดเก่าของฉันไปเพื่อนรักตามมาชุบเพื่อนรักตัวใหม่ตกนะเว้ยชุบชุบชุบ
พลัก
เชี่ยเอ้า เพื่อนรักเพื่อนรักมาเร็วชึบโอเคเรียบร้อยโดดสวย
ฉันแบบต้องเล่นลีลาหน่อย
อย่าลีลาเยอะเพื่อนรักโดดมากระโดดกระโดดไปโดดทำไมเล่านี่ตามมาเร็วเดี๋ยวฉันรอวิ่งเพื่อนรักข้างหน้ามีมนุษย์เพชรเดี๋ยววิ่งฉันเจอยาเพิ่มกรอบเพื่อนรักรอฉันแป๊บนึงนะเพื่อนรักมาเร็วเพื่อนรักมาเร็ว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 นี่นี่นี่เอาไปไปไป
อุ้ยฉันกลัวเพื่อนรัก
เร็วเพื่อนรักของอยู่ข้างหน้านายโดดมาเพื่อนรักใส่ชุดเพื่อนรักน้ำยาเนี่ยมันคือน้ำยาเพิ่มก่อนนะเข้าใจไหม โอเคใช้ป้องกัน1 2 3ชึบไปตีเลยตีเลยมาดิเพื่อนรักมันคือมนุษย์เพชรมนุษย์เพชรตีมัน
อะไรชุดนายมันได้ยินเสียงเพลงเพลงเพลงด้วย
ไม่ใช่มันคือดาบมันคือดาบไดมอนด์จอกอเพื่อนรักนี่
ฉันตีไม่ได้ฉันตีไม่ได้จะเปิด
เพื่อนรักแล้วแกไปตีหมดนี่เพื่อนรักมันเป็นดาบจอกอเพื่อนรักดาบฉันอ่ะนี่ดาบจอกอนี่มาดิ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  นี่เรียบร้อยเพื่อนรักฉันเปิดเกมมันนี่ถึงเกมดังเพื่อนรักดูดาบฉันนี่ดาบอย่างยาวดาบคิริโตะเป็นไงใช่ป่ะดาบนายเหรอดาบที่ฉันเคยใช้อะนะ
จ้าไว้
เพื่อนรักฟังเสียงนะนี่นี่ เอาดิอ๋อไม่ใช่เพื่อนรักฉันว่าไม่ใช่ดาบฉันเว้ยมันเป็นที่เกาะพวกนี้เกาะพวกนี้มันเป็นเพชรไงเสียงน้ำเป้งไง หุยมนุษย์เพชรเลเวล80เพื่อนรักหุยหุยวิ่งไวมากเพื่อนรักหุย
ดาบฉันมีเสียงแปลกๆด้วยดาบเสียงตา
นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววงนี่โอ้ยเพื่อนรักเพื่อนรักมันโคตรถึกมันถึกมาก โอ้ยโอ้ยพวกนี้โคตรถึก มาดิ นี่เรียบร้อยตายหนึ่งเพื่อนรักมนุษย์เพชรอีกแล้วนี่นี่อ่ะนี่อ่ะโดนอุจิโอ้ยโอ้ยโอ้ยออกไปรักไปรักถ้ามันโดนขี้ใช่ไหมแล้วมันตีเราเราจะติดขี้ด้วยไม่นะ
มันขี้กันจะออกเลย
เพื่อนรักเพื่อนรักนี่นี่มามานี่อ่ะอย่าเพิ่มก่ออย่าเพิ่มก่ออย่าเพิ่มก่อมาดิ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 อี ตีมันตีมันตีมันมาดิอุ้ย เพื่อนรัก โอ้เพื่อนรักดูดาบมาดิโคตรเท่
ไม่อยากใช้ดาบเลยนะ
เอาไปรักพอไหม1 2 3
เฮ้ย
โอ้เพื่อนรักมันคือบอสเลเวล100เพื่อนรักเอาดิ
100รักมันเราตันแล้วอ่ะ
เราเวล99เอาดิเอาดิเอาดิเพื่อนรักติดพิษหน่อยติดพิษหน่อยเอาดิเอาดิดิตีมันตีมัน ใส่มันเพื่อนรักใส่มันใส่มัน มาดิมาดิมาดิไอ้แกคิดว่าเวลเยอะเหรอนี่อู้ แกเอาเพชรอย่างเดียวเลยเพื่อนรักดูนี่เอาไปฉันให้ว้าวหมดฉันเป็น RGB เพื่อนรักเรืองแสง โคตรเท่ไปเพื่อนรักกลับบ้านเดี๋ยวไปกลับบ้านนี่ไปสายลุงต่อปะไปไปไปสุดท้ายเลยเพื่อนรักไปเร็วไปเร็วเพื่อนรักพวกเรานี่ได้เงินกับเพชรแบบพวกเพชรพวกทองเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่ได้เพื่อนรัก
เราซื้อปราสาทเลยเพื่อนรัก
ฉันได้เยอะมากเลยนะฉันได้เป็นบล็อกเลยอ่ะแล้วก็ได้เป็นเม็ด40 เม็ดเลยนะว้าวฉันรู้สึกฉันรวยฉันรู้สึกฉันรวยมากๆเพื่อนรัก
รวยมากๆ
รวยเหลือเกินเราจะเอาเงินที่ได้มาไปทำอะไรเพื่อนรัก เอาไปเติมเกมเอาไปเติมเกมฉันจะเอาไปเติมเกม
ฉันไม่พูดหรอกสื่อ
ฉันนายจะเอาไปซื้อหญิงแน่เลยฉันรู้นะ
นายพูดเล่นนะเพื่อนรักแหน่
อ๋อเหรอเพื่อนรักเข้ามาเร็วเพื่อนรักที่ไหนนะว้าว เพื่อนรักโอ้โหเพื่อนรักตัวโคตรใหญ่
นายมีเมื่อไหร่ฉัน
โอเคเรียบร้อยเพื่อนรักนายช่วยฉันไปฉันให้เอาไป ฉันอะนะฉันรักนายมากเกินไปไงเลยฉันให้ชุดนายเนี่ยไปฉันเพื่อนรักดูนี่ดูดาบนี่ดูดาบโคตร ไม่ระเบิดแบบเพื่อนรักดาบคนละดาบแน่เลยที่นายรู้จักเพื่อนรักแต่ว่าเนี่ย
โอเคพลัก
นี่อ่ะเพื่อนรักมันคืออะไรมันคือเทพสายลุงเวล50เอาดิเพื่อนรักนาย ลงมาเลย สู้ๆเพื่อนรัก เพื่อนรักฉันลงมาแล้วมาดิ อย่าทำเพื่อนฉันเพื่อนรักเพื่อนรักสู้ไปเดี๋ยวฉันนี่ให้ฉันปั๊มยาให้นี่ให้ยาให้ยาให้ยา เอาดิเอาดิ เอาดินี่ตุ้ม เพื่อนรักออกมาเฮ้ยกระทะโอกระทามันช้านี่ว่ะ ตุ้มตุ้มมาดิตายหนึ่งตายหนึ่งแล้วนี่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่เอาดิเอาดิดิตุ้มเอามาเพื่อนรัก
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บมากมันเหรอ อ๋อเพื่อนรักเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
หน้าโง่หน้าโง่อย่างไม่
มันบอสใส่ลุงเลเวล999
มันบั๊กเหรอ เฮ้ย
ฉันว่าไม่ว่ะ เฮ้ยโอ้โหโอ้เพื่อนรักโอ้โอ้เพื่อนรักมันจิก เพื่อนรัก
มันเป็นแล้วก็เก้าแล้วก็เก้า
เพื่อนรักวิ่งคนไวอ่ะมันวิ่งไวมาก เพื่อนรักล่อไว้เดี๋ยวฉันจะ skill มันนี่อ่ะ โดน มาถึงมัน
กูเลย
โอเคเพื่อนรักตีมันตีมันเพื่อนรักทำไมวิ่งเร็วจังอ่ะดูดิ มันคือบอส โอ้มันคือบอสมันคือบอสที่นี่เหรอเพื่อนรักนี่
เจ๋งหรอเจ๋งหรอ
มาดิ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 เพื่อนรักมาดินี่ตู้มเหรอเพื่อนรักเลือดมันเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเลือดมันเยอะมากเพื่อนรักโอ้โหมันจิกรัวเลยอ่ะหนึ่งให้นวดนี่อ่ะ
โอ้เจ็บ
นี่อ่ะ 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 ตุ้ม มาถึงมัน เวลาตีมาเร็ว โอ้ยเลือดเยอะจังวะ เลือดมันเท่าไหร่เนี่ยเพื่อนรัก
ใช่มันเริ่มมาเท่าไหร่
ตุ้มเพื่อนรักฉันว่ามันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิโอ้ตึกชิบหายเลยเนี่ยเอาดิมาดิตุ้มไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันถึงใกล้ตาย
ใช่
โอเคอ๋อนี่ไง เฮ้ยฉันเพื่อนรักมันตายแล้วเพื่อนรักโอ้เพื่อนรักเดี๋ยวเราจะไปบอกคนในหมู่บ้านนะว่าเราเป็นคนพิชิตบ้านสี่หลังสายลุงเทพเจ้าสุดเป็ดสุดซูเทพซ่าสุดเจของไอเคิลคาราเบียนที่นี่เพื่อนรักมันคือที่นี่เพื่อนรัก
ตามนั้นแหละ
เพื่อนรักฉันถามหน่อยแกแล้วแกจะขึ้นยังไงฉันมีปีก
นั่นดิ
ดูเพื่อนรักนี่กระโดดพร้อมกัน1 2 3นี่เราทำอย่างนี้จังหวะจะขึ้นไปข้างบนโอเคปะ1 2เพื่อนรักแกลองถอดชุดดิ
แล้วไงเพื่อนรัก โอ้เจ็บเพื่อนรักจะตาย